บนถนนที่ยาวไกล มองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา
กลับเข้าสู่ในเบรกที่ 2 ครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชาครับอยู่กันตรงนี้ช่องเคเบิล
ทำให้ฟ้า ดูสดใส
Channel 37 HD นะครับช่องเคเบิล Channel 37 นะฮะพี่เชาประจำการอยู่ตรงนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของฟุตบอลรากหญ้ากีฬาชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับก็จะเห็นหุ่นเสื้ออยู่ตรงนี้นะครับก็ต้องขอบคุณโอเซลนะครับของเสียเจียงด้วยนะครับที่สนับสนุนเสื้อในการใส่ไปสัญจรของลูกหนังติดล้อนะครับที่งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับมาในเบรก2นะครับเราก็ยังอยู่กับบรรยากาศศูนย์ฝึกฟุตบอล กรุงเก่าอาคาเดมี่นะครับสนามที่ 2 ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ในการฝึกเด็กๆนะครับในส่วนของสนามที่ 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งในการนี้นะครับก็มีการเตรียมที่จะเดินทางไปแข่งขันเชื่อมความสัมพันธ์ไมตรีนะครับแลกวัฒนธรรมกับเยาวชนของประเทศมาเลเซียนะครับก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับวันนี้เด็กๆก็ตื่นเต้นนะครับเนื่องจากว่ามีการเปิดตัวชุดเยาวชนรวมไปถึงคุณเพชรนะฮะก็เป็นผู้สนับสนุนให้กับเยาวชนชุดนี้เดินทางไปแข่งขันแลกวัฒนธรรมและก็การกีฬาด้วยครับ
สวัสดีค่ะ บริษัทเพชรมังกร กรุ๊ปนะคะ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้ความร่วมมือให้น้องๆได้มาฝึก ไม่ต้องไปติดเกมหรือว่ามีความคิดสร้างสรรค์ มีความสามัคคีปองดองกันนะคะมังกรกรุ๊ปขอสนับสนุนในด้านการเดินทางหรือว่าชุดกีฬาแล้วก็10 ขวบ 10 ขวบแล้วก็12 ขวบ เป็นบางส่วน และก็ค่าใช้จ่ายเป็นบางส่วน เรายินดีมีความ ตั้งใจที่จะส่งเสริมเยาวชนเพื่อ ให้เขาได้มีอนาคตที่สดใส ไม่ต้องไปในสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ต่อสังคม แม่มังกรสังวิบุตรก็ขอขอบคุณโค้ชและก็ผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือมีความอบอุ่นมากที่ได้มาอยู่กับกรุงเก่า แล้วก็มีความตั้งใจที่จะส่งเสริมน้องตลอดไปและขอความร่วมมือจากท่านผู้ปกครองที่อยู่เบื้องหลัง ที่สนับสนุนน้องขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายมังกรสามิบุตรครับ โรงเรียนจิรศาสตร์วิทยาครับ เล่นตำแหน่งกองหน้าครับ ผมจะไปแข่งที่ประเทศมาเลเซียครับ
พี่เชาคะที่เห็นอยู่นี่ก็คือตัวแทนที่จะไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเป็นตัวแทนของประเทศไทยในนามกรุงเก่าอยุธยาค่ะที่จะไป แข่งที่มาเลเซียวันที่ 2 ถึงวันที่ 5 ธันวา อัดฉีดเต็มที่ไม่ว่าจะอุปกรณ์หรือว่าสนับสนุนในการเดินทางหรือว่าเสื้อผ้าทุกอย่างพร้อมใจพร้อม กำลังใจพร้อมทุกอย่างค่ะพี่เชาคิดว่าจะได้แลกเปลี่ยนแบบมีคุณค่านำชื่อเสียงเข้ามาให้ประเทศไทยเราโดยตัวแทนของ กรุงเก่า ของอยุธยาค่ะ
นอกจากนโยบายในการแข่งขันในประเทศแล้ว เราก็มีนโยบายส่งเสริมให้กับน้องๆนะครับ เดินทางไปแข่งขันในต่างประเทศในแต่ละปีที่ผ่านมา ซึ่งเราก็ส่งแข่งขันไปประเทศ สิงคโปร์นะครับ มาเลเซีย เวียดนามนะครับ ลาวนะครับ ญี่ปุ่นนะครับที่ผ่านมาในอดีต ส่วนปัจจุบันนี้นะครับในรายการนี้ในระหว่างวันที่ 2-5 ธันวานี้ที่เราจะเดินทางไปแข่งขันที่สโมสรสลังงอนะครับประเทศมาเลเซียนะครับ ซึ่งเป็นการจัดแข่งขันฟุตบอลนานาชาตินะครับ โดยทางสโมสรสลังงอเนี่ยก็ได้เชิญนะครับทางศูนย์ฝึกฟุตบอลกรุงเก่าในรุ่นอายุ 10 และ 12 ปี ในฟุตบอล 7 คนให้เดินทางเข้าไปร่วมการแข่งขันนะครับ ซึ่งจะมี น้องๆเยาวชนเนี่ยมาจากประเทศมาเลเซีย มาจากประเทศ เกาหลี จากประเทศญี่ปุ่น จากประเทศสิงคโปร์นะครับเท่าที่ผมจำได้นะครับ ถามว่ารายการนี้เป็นรายการใหญ่ระดับประเทศของมาเลเซียอีกหนึ่งรายการนะครับ ซึ่งจะ รวบรวมจากเยาวชนจากหลาย ๆ สโมสรมาเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้นะครับ ซึ่งก็ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่สนับสนุนบุตรหลานนะครับในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้ครับ ก็จะมีเด็ก ๆ ไปจำนวนทั้งสิ้น 22 คน มีผู้ปกครองร่วมเดินทางไปอีก 7 คนนะครับแล้วรวมทีมงานโค้ชรวมทีมงานช่างภาพ ก็รวมๆแล้วประมาณ 30 ชีวิตที่เดินทางไปแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างมาเลเซียกับไทย
ครับ
ครับก็คือปกติเราจะไปแข่งบ่อยไหมประเทศไหนบ้างครับ
โดยปกติเราจะส่งเด็กๆทุกรุ่นถ้าได้รับเชิญให้เข้าร่วมแข่งขันเนี่ยไปทุกปีตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมานะครับ ปีหนึ่งบางครั้งไป ประเทศจีน บางครั้งไปประเทศเวียดนาม บางครั้งไปประเทศสิงคโปร์อยู่ที่ว่าผู้ปกครองนะครับสามารถที่จะสนับสนุนบุตรหลานของผู้ปกครองเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือถ้าไปร่วมการแข่งขันแล้วสามารถที่จะได้รางวัลได้วุฒิบัตรกลับมาเนี่ยเขาก็สามารถเอาตรงนี้ไปต่อยอดในการที่เขาจะไปคัดเลือกตามโรงเรียนต่างๆ ในทุกๆปี ซึ่งก็สามารถใช้ได้นะครับในหลาย ๆ คนที่ผ่านมาอีกด้วย ซึ่งก็ถ้าศูนย์ฝึกยัง อยู่แบบนี้นะครับ ผมก็คิดว่านโยบายในการส่งเด็กไปแข่งขันในต่างประเทศ ก็คงยังมีทุก ๆ ปี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ว่าผู้ปกครองให้การสนับสนุนมากน้อยเพียงใดครับ
เด็กตื่นตัวไหมครับพอจะได้เดินทางไปแข่งขันกับ
ชุดนี้เป็นชุดแรกครับที่เดินทางไปแข่งขันในต่างประเทศเด็กทุกคนจำนวน22คนเนี่ยไม่เคยเดินทางไปแข่งขันในต่างประเทศนะครับแน่นอนมีความตื่นเต้นแต่ว่าสิ่งที่กังวลอยู่ตอนนี้นะครับ ในวันเสาร์หน้าเนี่ยมันยังมีการแข่งขันฟุตบอล ของรายการสิงห์เข้ามาอีก ก็กังวลว่าเด็กๆจะเจ็บนะครับซึ่งก็ทำให้เราต้องตัดสินใจว่า เราส่งเข้าแข่งขันในรายการสิงห์ที่จะแข่งขันในวันเสาร์หน้าเนี่ยก็อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะส่งเพื่อเข้าร่วมการแข่งขันโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายอย่างมากมายเพราะกลัวอาการบาดเจ็บที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์ต่อไปซึ่งเรากำลังจะเดินทางไปแล้วครับ
สุดท้ายอยากให้โค้ชบูขอบคุณผู้ปกครองครับที่ผลักดันโครงการนี้ไปสู่เพื่อนบ้านครับ
ก็ ผมต้องขอบคุณนะครับ ผู้ปกครองนะครับทุกท่านที่สนับสนุนให้บุตรหลานได้เดินทางไปแข่งขันนี้ต้องขอบคุณนะครับบริษัทนะครับ ของแม่มังกรนะครับบริษัทเนี่ยนะครับ เพชรมังกร กรุ๊ปนะครับที่สนับสนุนนะครับงบประมาณเรื่องของชุดเดินทางบางส่วนนะครับให้น้องๆได้ใส่เดินทางไปแข่งขัน ในครั้งนี้สนับสนุนงบประมาณบางส่วนนะครับให้กับทีมงานนะครับที่จะต้องช่วยกันควบคุมน้องๆไปแข่งขันในครั้งนี้ครับ
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะครับเยาวชนที่จะเดินทางไปแข่งขันที่ประเทศมาเลเซียนะครับก็ขอให้โชคดีแล้วก็นำวัฒนธรรมกลับมานะครับแลกเปลี่ยนกับประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับล่ำลากันด้วยเยาวชนตัวเก่งนะครับแล้วก็โค้ชบูสันติทรงเตะได้พูดถึงโครงการนี้ในการที่เดินทางไปต่างประเทศนะครับวันนี้พี่เชาและทีมงานล่ำลาไปก่อนนะครับพบกันในวันถัดไปครับสวัสดีครับ เย้
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชลกรจินดาเพชร โรงเรียนประชาศึกษาอายุ 12 ปีครับ เล่นตำแหน่งกองหลังครับ ไปมาเลเซียจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติภพ มามังสาอยู่โรงเรียนประตูชัย อายุ 10 ขวบ ผมจะไปมาแข่งที่มาเลผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบริพัตรประกรณ์ท่ากอง ผมอายุ 10 ขวบครับ ผมเล่นกองกลางครับ ผมจะไปแข่งที่มาเลเซีย ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเลยครับ
คือแรงพลังของความสำเร็จ
ก็โอเคนะครับตอนนี้
จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอ
เด็กๆก็มีความพร้อมแล้วตอนนี้เราเหลือเวลาอีก 2 สัปดาห์ นะครับ จะมีความพร้อม
มันใจอยู่
ในขั้นสุดท้ายแล้วนะครับในสัปดาห์หน้าวันเสาร์นะครับเราจะแข่งขันนะครับก็คาดหวังว่า
จริงไม่เข้าใครถ้าใจเธอนั้นต้องการ
ในการไปแข่งขันในรายการสิงห์เนี่ย น้องๆทุกคนเนี่ยเด็กๆทุกคนเนี่ยจะไม่เกิดอาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมคิดว่าใน 2 สัปดาห์นี้ผมก็จะพยายามจะเน้นในเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมแล้วก็วิธีการเล่นฟุตบอล7
กูเพียงเท่านั้น ที่จะทำให้เรามีชัย
คนต่างๆให้มีความพร้อมที่สุดที่จะเดินทางไปแข่งขันในวันที่ 2-5 ธันวาคมนี้ครับ
กูเด่นบอล กูเด่นบอล บอลสยาม กูเด่นบอล กูเด่นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป โกลเด้นบอล โกลเด้นบอล ฟุตบอลสยาม โกลเด้นบอล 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 รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนัง คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใจอยู่นะ